สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อ นะ ดีใจหลายวันนี้นะฮะ ดีใจคักนะครับได้ร้องเพลงบ้านเจ้าของนะฮะ ปกติเขาก็พาไปร้องนู่นอยู่กรุงท่งกรุงเทพต่างจังหวัดต่างจังหวัดบ้างนะครับวันนี้ได้ร้องเพลงอยู่บ้านตัวเองเนาะดีใจเนาะไหนใครเป็นคนขอนแก่นบ้างขอยกมือหน่อยเร็วนะฮะ ใครคนขอนแก่นบ้างโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับพอดูจากหน้าตาก็พอจะรู้นะฮะ เราจะบอกว่าคนขอนแก่นเราหน้าตาดีนะฮะ มันจะดูออกแบบชัดเจนนะครับดูอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อะไรนะ นี่เป็นร้อยเอ็ดใช่ไหม อ๋อตอนนี้ย้ายบ้านมาอยู่ขอนแก่นแล้วจ้านะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ เป็นลูกครึ่งนะครับเป็นลูกครึ่งขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับเรียกว่าโตที่ร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่ามา ปักหลักปักฐานที่ขอนแก่นนะฮะ นะก็จริงๆจริงๆคนขอนแก่นน่าจะเจอริทบ่อยๆนะครับเดินโล่งเดินเล่นฮะ ไม่เจอได้ยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยเลยเจอเลยเนี่ยเจอเลยเจอเลยเนี่ยนะฮะ น่าจะเจอริทบ่อยๆนะครับเพราะริทก็แบบว่าไปเดินโล่งเดินเล่นกินข้งกินข้าวอะไรอยู่แถวนี้นะครับ ไม่เจอได้ไงนะฮะ ฮะ เดี๋ยวพวกเราไม่ใช่คนขอนแก่นนะฮะ อาจจะไม่เจอกันริทก็ไปเดินโล่งเดินเล่นนะครับก็อาจจะเห็นกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสภาพริทอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็อาจจะโทรมกว่านี้นะครับเยอะอยู่นะครับแต่ก็เข้ามาทักทายกันได้นะฮะอะไรนะฮะ ไม่โทรมเหรอ ผมอ่านหนังสือทุกวันเลยนะนะครับสภาพอาจจะย่ำแย่นิดนึงนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะครับก็รอให้คนอื่นมาดูแลอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครดูแลหรือเปล่านะฮะ ไอ้ยานะฮะ <laughs> อ่ะนะฮะวันนี้ดีใจนะครับมีความสุขมากที่ได้เจอกับทุกคนนะครับขอมอบเพลงสนุกสนานอีกหนึ่งเพลงให้ทุกคนฟังกันแล้วกันนะครับกับเพลงนี้คิดถึง ไปฟังกันเลยจ้า เอาไหนใครร้องเพลงนี้ได้บ้างเอ่ย ไป คือความรักฉันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนหากคือมันคงเหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปทำลันลามาให้ใจเธอลันลาดีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ อ้าวสุดที่รักรักเธอคนเดียวอาจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you miss you นะจ๊ะทุกคน ไม่ได้กงไม่ได้เคียงไม่ได้เรียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันบิ้วว่าอยากเจอ ตอบกันมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อโอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ รักเธอคนเดียวอาจจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง มองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ